สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้คาร่าและหมามาต้อยจะพาเพื่อนๆมาดูเป็ดค่ะ เป็ดกำลังเล่นน้ำนะคะ สนุกสนานเลยค่ะ ในสระเนี่ย น้ำนี่เป็นน้ำไหลนะคะ อ่า มีเป็ด มีบัวนะคะ คาร่ากำลังอยู่มุมนู้น ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ คาร่า คาร่าเล่นอะไรอยู่เนาะ คาร่าไม่สนใจเป็ดเลย พาเพื่อนๆมาดูเป็ดแต่ไม่สนใจเป็ดเลยค่ะ น่ารัก น่ารัก เดี๋ยวลองซูมดูใกล้ๆสิ ว้าว ว้าว มาดูใกล้ๆนะคะ เบบี้เป็ดค่ะ เบบี้เยอะแยะไปหมดเลย นะคะ คาร่าไม่สนใจค่ะ น่ารักเนาะ เล่นน้ำสนุกสนานเลย ปกติถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ย มาม่าต้อยกับคาร่า ก็คือจะออกเที่ยวนะคะ ถ้าวันไหนป๊าป๊าโทมัสทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างรัฐเนี่ย ไม่ได้กลับบ้าน มาม่าต้อยก็จะพาคาร่าเที่ยว เพราะว่าถือว่าวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์คือวันของลูก จะพาลูกเที่ยว จะไม่ จะไม่อยู่บ้านหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเด็กวัยนี้เขากำลังสนุกสนาน กำลังเที่ยว กำลังจดจำนะคะ จดจำสิ่งที่ดีเราควรจะแบบ หาสิ่งดีๆให้เขาได้เรียนรู้ได้เที่ยวนะคะ ฮัลโหล เห็นค่ะลูก จ้า กูด นู่นนู่นนู่น อยู่นู่น เออ วันหยุดเราต้องให้เวลากับคาร่าเต็มที่ให้คาร่ามีความสุขสนุกสนานค่ะ นะคะ อันนี้กำลังแบบระหว่างทาง เยอะแยะไปหมดเลยลูกบูเมอร์เนี่ยคาร่าจะเอาดอกไม้เยอะไปหมด นะคะ เป็ดหลังจากเล่นน้ำแล้วก็จะขึ้นมานะ คาร่ามาดูสิคะลูก น่ารักเชียว คาร่าขึ้นไปแล้ว คาร่าไม่ยอมลงมาเลย ว้าว นะคาร่า
มาม่าก็ทำกับเป็ด
อะไรอะคะลูก
ถ้าถ้าน้องให้ฟรีทำอะไรอะไรสลัดสลัด
อืมคาร่าจะทำสลัด
ถ้าเขาทำสลัดกับ เขาทำสลัดทำไมเอ็นเตอร์
โอเคคาร่าจะทำสลัดแล้วก็ให้ Ente กินใช่ป่ะลูก
ได้
ไหนดูดิสลัดมันเป็นยังไงใครไปเก็บขนเป็ดมา Ente นี่คือเป็ดนะคะเขาเรียกว่า Ente หรือ Enter ลูก
ได้เอ็นเตอร์
Ente นะแปลว่าเป็ดใช่ป่ะ
ได้เอ็น
นู่นนะคาร่ามันลอยน้ำมานู่นแล้วน่ะ
ตอบ
เห็นป่ะ
มันอยู่นี่
มันมาอยู่นี่นี่ น่ารักมากเลย คืออ่าเราสอนลูกเนี่ยให้ลูกได้เห็นของจริงอย่างเช่นเป็ดเนี่ย เราให้ดูแต่รูปภาพหรืออะไรไม่ได้เราต้องพามาดูของจริงด้วยนะคะ เนี่ยพาคาร่ามาเรียนรู้ว่าเออนี่คือสระบัวนะนี่คือสระนี่คือนก นะคะ คาร่าก็จะได้เห็นแบบ ธรรมชาติได้ ได้เรียนรู้ได้จดจำนะคะธรรมชาติที่สวยงามคาร่าขนนกนี่เขาเรียกว่าอะไรนะลูก Finder เหรอ ที่คาร่าถืออยู่อ่ะขนนกเขาเรียกว่าอะไรนะลูก โอ้คาร่าจำไม่ได้แล้ว นะคะสระสระบัวกว้างมากค่ะ คาร่ามามาจะมาดูเป็ดฝั่งนี้แล้วนะ มาเลยค่ะลูก เดี๋ยวเราจะไปต่อนะเรามาดู Ente นะ Ente แปลว่าเป็ดนะ Wasser นี่คือแปลว่าน้ำ See นี่ก็คืออ่าสระเล็กๆแบบนี้เขาเรียกว่า See See แปลว่าสระ สระหรือแอ่งน้ำเล็กๆไม่กว้างไม่ใหญ่นะคะ
ถ้าสลัดกับ
โอเค
สลัดเทกับอะไรนะสลัด
สลัด โอเคเอาสลัดไปให้เป็ดกินเร็วลูก
ได้ตรงนี้
มาตรงนี้ค่ะลูกเร็วมา อ่าคาร่าลงดูตรงนี้สิ เป็ดมันจะกินได้ไหมสลัดของคาร่านะคะ อู้ baby baby
บีบี
ลูกเป็ด
บีบีกินสลัด
เออคาร่าสลัดให้หน่อยสิ คาร่าสลัดให้เป็ดนะคะลูก
บีบี
อ่าลูกเป็ดนะคะ baby baby Ente นะลูกนะ
ตาบีบีไม่กิน
อืม
บีบีความสุข ว้าว
โอ้
อย่างนี้ ว้าวสวย
อืม
มาม่าบีบี
อู้เยอะเลยเนาะลูกเนาะ
ได้มาม่ากับบีบี
ใช่มาม่ามาม่า Ente กับ baby Ente นะคะ
ใช่ค่ะได้เอาอีกสลัดเอาอีกสลัด
เออ มันมาตรงนี้แล้วลูกดูดิ โอ้ย น่ารักจังเลย <laughs> อุ้ยคาลา baby
มาม่าไม่สลัด
ไหนคะลูก
มาม่า
จ๊ะ
สลัด
โอเค
คาราไม่สลัดให้ได้เสร็จ
ได้เลยค่ะลูก คาร่าจะทำสลัดให้เป็ดกินนะคะ
โอเคค่ะ
น่ารักนะ คาร่าทำสลัดให้เป็ดกิน อ้าว คาร่าคะ คลิปนี้เราแค่นี้ก่อนเนาะ ใช่เปล่าคะลูก เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ได้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คาร่าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
แต่แล้ว
บ๊ายบาย
นะมาม่า
คาร่าค่ะ บ๊ายบายก่อน
บายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทูสหันมาด้วยค่ะ จุ๊บด้วย จุ๊บใหม่ค่ะ จุ๊บดีๆ